วันนี้คนที่เรียกสู่เกม Anime Adventure ซึ่งวันนี้ว่าเราจะมาทำการ ติดตามหน้าปกคลิปเนาะนั่นคือ สุ่มกาชา ด้วยงบประมาณ 50,000 เพชรอะ50,000นิดๆหน่อยเลยมาหน่อย ซึ่ง ผมจะรวมไปทั้งหมดคือ2 ID ใช่ทั้งหมด2 ID คุณซึ่งเราจะมาหาสิ่งที่เรียกว่าอลูคาซึ่งอลูคาผมไม่รู้ มันไอ้ตู้แหละ 0.1 ผมรู้แล้ว 0.1 แต่คนมันดวงสวยก็ดวงสวยเนาะซึ่งเราจะมาสุ่มกันในทั้งหมด2 ID ซึ่ง ID หลักมันก็จะเป็น ID ที่ต้องมี lucky ละ เนาะ โอเคนะ เราจะไปสุ่มด้วยกัน แล้วเราจะมาดูด้วยกันว่าคุณดวงสวย หรือเปล่าว่ากูดวงสวยหรือเปล่าคุณงบประมาณ50,000 เพชรผมไม่เอา100,000ละไอ้ที่100,000กูเหนื่อย จริงผมเหนื่อยจริง คือแบบมันอดใจอ่ะเพชรมันกิดกั้นอ่ะ แบบเนี้ย เป็นอะไรที่อุบาทนะคุณ เนาะซึ่งเราก็มาลุยกันดีกว่า นะสุ่มกาชาเพชรครั้งนี้ เนาะ Let's go ไปอย่างแรก ขอฟังเสียงแห่งความตายกูหน่อยดิเราเป็น skip animation ได้ไหม skip ไปกันมันจะได้เร็วๆนะคลิปมันจะได้สั้นๆแล้วเร็วๆแหละได้แจกความ ได้ <laughs> เจอความโอ้ชีวิต พอเปิดมาเกลือแล้ว อ้าวเฮ้ยดวงที่จ๋า อุ้ยโอบิโตะ บิโตะมาแล้วโอเค เฮ้ยสปีดวักกี้ โอ้ลุงเกลือจัดเลย โอ้โห พี่ฮาจิเยอะเกินนะ เอ้าเดี๋ยววะมันไม่เล้าใจวะเนี่ย มันไม่เล้าใจอุ้ยเพชรเติมอยู่เอา เพชรเติมกูกี่วะตอนเนี้ยโอเคอะเราไปแบบนี้ดีกว่าเฮ้ยมันนานเกินแล้วเหรอวะเขาอยากมาดูกูสุ่มอะไอ้เหี้ย เขาสุ่มไอ้นั่นอะคือสุ่มไป เกลือแดง อ่ะเกลือแดงรอบสอง รอบสาม กูไม่หวังละเฮ้ยพิซารุมา โอ้โหดีเจดับเยอะนะ โอ้ โอ้ no <laughs> โอ้ no แล้วไปยิงเขา โอ้ no อนุขาด 0.1 โอ้เจ้าคุณจะไปหวังเลยดีกว่า Oh no ยาจิ โอ้ พิซารุสองตัวโอ้โหทำไมไม่มีดอกในดีนั้นวะ โอเคอะเราไปต่อรวดเร็ว โอ้ โอ้โห นี่เพลงขึ้นเลย แต่ โอ้โหเร็วเลยอุ้ยอุ้ยเราตกมาอันสุดท้ายเลย โอ้โห โอ้ โอ้ ว้าวมึงเจอกูเหี้ยสูงพิษหนึ่งเลยเดี๋ยวก็ดอก เหี้ยฮาวจิต้า โอ้ไอ้หมดตูดครับคุณ เรามาขนาดนี้อะ หมดตูด หมดตูด โอ้หมดตูดจริง โอ้ได้อะไรไหมในมิติ ได้มา2ตัว หรือว่าโอบิโตะกับ นารูโตะ โอเคเราถือว่าไอดีที่นี่กูเกลือ แดก ไอ้เหี้ยไอดีไก่มึงก็เกลือ มึงก็เกลือแล้วมึงยังเกลืออีก โอเคอะเราไปตัดในไอดี2เลยไอดี2ผมน่าจะไม่ไปคิดแบบนี้แหละ ถามว่ามันเร็วไหมมันเร็ว ไม่ใจความเลย <laughs> Let's go ไปคลิปดีกว่าเนี่ยตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ID ที่2ผมซึ่ง ID ที่2นี่คุณเห็นนี่ไหม คุณเห็นนี่ไหม VIP ซึ่งมันเข้ากับ name tag ด้วยแล้วก็109 Robux ผมจะซื้อได้ ซึ่งมันโอกาส ultra lucky ก็คือโอกาสโชคดีขึ้นแล้วเราก็ ไปด้วยการปิดแอนิเมชันเราจะรู้ใจกันนะคุณ รู้ใจไงถ้าว่ารู้ใจก็คือรู้ใจไว้คุณ <laughs> โคตรเสียดาย <laughs> โคตรเสียดาย ทำใจไป ครับซึ่ง ultra lucky ยังอยู่ทั้งหมด1ชั่วโมงป่ะเราก็ไปลุยกันดีกว่าใน 50,000 เพชรเรา เอาเหมือนมาทันทีเลย เปิดมาก็แดกแล้วคุณ ไป ป้อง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 ปังปังโอ้ฮาเซ ฮีเซ โองป้องป้องป้อง โอ้ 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 วันนี้คุณดวงคุณนะผมน่าจะดวงกุดว่ะคุณ มันอันนี้อ่ะมันนานเกินอ่ะขี้เกียจอ่ะ โอบิโตะ โอ้ คิซารุคุณ แล้วโตะ โอบิโตะ อิฮาจิ ให้เพชรกู กินจอ โอ้ โอ้ ฮิซารุ ชี้ชี้เหี้ย คุณแบ็คโอ้เจ้า โอ้โดนกุดแล้วเนี่ย ลงไม่น่ามาคุณ โอ้ก็คุณแบ็คโอ้ โอ้ โด โอ้เฮลโดชิบหายละ กูรู้สึกเซ็งละ ฮ่าสปีดวากี้มาเพียบเลย จอน โอ้ โห อันนี้ มันไม่ได้ว่ะคุณมันถึงมือสองมือกันคุณดีไป คุณดี เห็นไหม เราไปด้วยความอุบาทกูดีกว่าปะ let's go อิซารุโอ้จ้าโอ้ hell no อิซารุโอ้ โอ้นารูโตะสองตัวนะ เฮ้ยหลายตัวนะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ว่ะ ลงไม่มา โดนกุดโอ้โดนกุดจริงว่ะเฮ้ยคุณ ลงมาจริงว่ะเฮ้ยคุณเนี่ย กิฟจอ กิฟจอว้าวว้าวนายกูชอบแมน โอ้อารุโอ้แต่อารุขาดกว่า แต่ได้โอบิโตะมาสองตัว อีโวน3 ดาวเลยไหม โอ้โหน้ำยาอัลต้าลักกี้ไม่ได้ช่วยเลย กันได้ 37.5% แป๊บนึง 5 20.5 นี่ 50% นะ ทำไมมัน ก่อน โอ้ย ชิบหายแล้วมือแล้วคุณ ฮะแบบนี้แหละ มันจะคิดไปโนกุกุด โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  มา ต่อปุ้มจิบจอ โอ้โอ้ โอ้ นมกุดจริงแน่คุณไม่มีโดนกับลูขาดดีกว่า ลูขาดมัน ถ่ายยากกันตุนแบบนี้เหรอ ไปกีตาร์จากไหน โอ้ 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 ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งทำลายที่90กูโลฮิสกิกู ปัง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  โอ้โห ไม่หวังเลย กูไม่น่าหวังเลย กูขอโทษกูไม่หวังมึงก็ได้ อนุขาดเดี๋ยวมึงก็ดรอปมาเองใช่ไหม อ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้ โอ้ โอเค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 กูหยุดได้ ได้ เฮ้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  เฮ้เฮ้ เออก็คูแบ็ก กูคูแบ็กพิง โองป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 องโอ้โอ้ อ่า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  แค่ลูกขาตีลังกาหนีกูแล้วเนี่ย โอ้โหนะ5,000แล้ว ฮ่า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  ฮ่าฮ่าไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีไม่ให้กระหังเงาอ่ะ ไม่มีหางเงาอ่ะ เริ่มเศร้าละเริ่มเศร้าละเริ่มหน้าซีละ กูเริ่มหน้าดำละกูเริ่มหน้ายีละ แล้วขานไม่แกคู่คุยกับฉันอ่ะไอโอโอ้โห อ๋อแกคู่คุยกับฉัน อ๋ออันนี้เสร็จอ๋อ ตกใจหมดเลย หาใช้นี่ยังไม่ดอกมาทั้งตัวให้กูอ่ะ โอ้ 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 ลาแล้วคุณ เออ ปุ้ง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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้กูอยากไปหาเติมนะครับไอ้เหี้ยเอามึงดูส่วนอยากไปหาเติมนะจ๊ะนี่ทั้งหลาย ว่าเติม โอ้มาให้กำลังใจกูครับ กิมจอโอ้โหกิมจอสองตัว เฮอดาราเซ เฮชิโร่ดาราเซ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ คุณ ได้อีก3รอบแล้วก็ไปอีก3รอบ นั่งดูละ นั่งดูละ อืมอืมอืม อืม อืมอืม หน้ากูโอเคหน้ากูซีดไปละตอนเนี้ย ฮ่าหวังกูหมดแล้วความหวังกูหมดแล้ว โอ้ความหวังกูหมดแล้ว ไม่เป็นไรกูไปเก็บใน part หน้าอีก50,000 เพชรแล้วเราก็มาเจอกันใน part หน้ากัน <laughs> เราเจอกันใน part หน้ากันไอ้เหี้ยดวงซวยขนาดเนี้ย โอ้โอ้ไม่มาเลยโอ้โอ้โอ้ โอเคฮะหมดตุดก็คือว่าไม่หาเนี่ยดู10 นาทีกูหายไปเวียบกับตา หายไปกับตาซึ่ง ได้อะไรมาไหม นารุโตะเต็มขบวนแขกแล้วสมดีนะ <laughs> สมดีนะ โอ้โหโอบิโตะ ได้เลยเนี่ยมีตัว ยูจินจักะ แล้วโตว่าได้แน่นอน3 ดาวอ่ะที่ดีวะ ได้ก็คือได้เลย หมดหวังเลย หมดตูดขนาดตัวนี้ยังไม่ดอกไปให้กูเลย จะไม่ได้เฮียอะไรเนี่ยตอนเนี้ย มาหาจะให้หวังกู อีกสักเล็กน้อย ในการสุ่มนี้ ใช่ไหมน้องรัก ของพี่ โอ้ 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 no โอ้ no โอ้ hell no เฮ้ย ได้ตีเร็วอันสุดท้ายโอ้ครับสำหรับโอบิโตะ นะฮะ ซึ่งเป็นไงบ้างของเราคนที่เป็นสัตว์สาบแช่งกูเนาะซึ่ง วันนี้ก็ เกลือแดกพร้อมกับ นั่นแหละนั่นแหละฮะซึ่งอย่าไปหาเติมนะถ้าคุณจะเติมอ่ะผมแนะนำให้คุณเก็บตั้ง100,000ดีกว่า คุณค่อยดีกว่าถ้าคุณยังมั่นใจในตัวเองซึ่งถ้าคนที่ได้คือไม่โชคดีนี่คือ 0.1 กันเนาะดูว่าไม่ได้ก็ตัวปัญหายากนั่นแหละเนาะซึ่งเราก็ขอ จบเพียงแค่นี้กับ Anime Vanguards ซึ่ง ลงไป <laughs> ดูสวยโอเคอะซึ่งก็ขอตัวไปก่อนนะสวัสดีจ้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าโน่นเป็นรีวิวต่อกันเนาะต่อเก็บเพชรด้วยแหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะฮะคุณ ไว้